อ่าสวัสดีครับผมก็เรียบร้อยนะครับ ไปแข่งงาน NB มาแล้วนะครับผมวันที่ สิบเก้า มกรานะ นี่นี่เห็นแวบๆเห็นแวบๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวทีละอันเอาที่ไปแข่ง beyblade ก่อนนะ ก็ beyblade มีเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย สอง ชื่อนะครับผมก็คือใช้ทีมเดิมเลยนะครับ ที่ว่าใช้มาตั้งแต่ปีนี้นะ ก็ยังเป็นทีมที่ใช้ได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่ารอบ สิบหก คนสุดท้ายผมสมาธิผมหลุดไปแล้ว มันมีทั้งครัชเกียร์ มีทั้งครัชเกียร์สองรุ่นนะ ก็คือนั่นแหละ ก็คือสมาธิมันหลุดไปนะครับ ก็ตกรอบ สิบหก คนนะครับ ทั้งสองชื่อเลยนะครับผม ก็คือใช้ทีมนี้นะ เป็นทีมเดิมมิสัตลอสสามหกศูนย์เฮกนะครับผม โคโบลดากูน เก้าหกศูนย์ โลลัสนะครับ แล้วก็ฟีนิกวิงสามเจ็ดศูนย์ ลัดนะครับผม ก็ถือว่าเป็นทีมที่ทำได้ดีนะ แต่ว่าผมต้องมีสมาธิกับมันมากกว่านี้นะครับผม ไปสมาธิหลุดนะครับผม โอเค ก็ตามนั้นครับ ส่วนเดี๋ยวไฮไลท์เนี่ย เดี๋ยวขอไฮไลท์ให้แยกดูอีกคลิปหนึ่งเลยเนาะ มันจะได้ไม่ยาว เดี๋ยวไฮไลท์เต็มๆที่ไปแข่งนะครับ beyblade ก็เป็น อ่า หนึ่งจุดหนึ่งนะ อ่า แล้วเดี๋ยวไฮไลท์ครัชเกียร์ก็เป็น หนึ่งจุดสอง โอเค ก็ beyblade ที่แข่งวันนี้ก็ผลงานประมาณนี้นะครับผม แป๊บ ต่อไปครับ ไฮไลท์ของครัชเกียร์ครับผม ก็คือนี่ครับ รุ่น Open Box นะครับ ครัชเกียร์เทอร์โบครับ ของ NB Hobby Robinson Lifestyle นะครับผม นี่เป็น Triple Challenge นะครับ คือมันมีหลาย มันเกิน Triple นะจริงๆ มันมีสี่งานนะครับผมที่แข่งกัน ก็นัวมากครับ คือวิ่งวุ่นอ่ะ ก็ได้เป็นที่สองมานะครับผม นี่ อย่างเดือดครับผม ที่ได้ที่สองคือเป็นรุ่น Open นะ Open เล่นรถสามคัน กติกาเหมือน beyblade นะครับ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ ก่อนจะรีวิว deck นี้ รีวิวไอไออันที่อีกรุ่นหนึ่งก่อน เป็นรุ่นไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่ารุ่นอะไร รุ่นยำ ยำหกกล่องมารวมกันนะ ก็เก่งนะครับ คันนี้ผมยังบอกเลยว่ามันเก่ง แต่ว่าที่ผมพลาดคือผมขี้เกียจครับ ผมดันไปใส่มอเตอร์เขียวนะ จริงๆอ่ะ ผมแนะนำเป็นเทาดำไม่ก็เทาส้มนะ มันจะกำลังดีนะครับผม สำหรับการเล่นสนามเล็กเออ ที่แข่งมันเป็นสนามเล็กนะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันในคลิปไฮไลท์ หนึ่งจุดสอง นะ เป็นครัชเกียร์นะ หนึ่งจุดสอง ก็อันนี้ก็ตกรอบแรกเลย แบบวิ่งออกเองหนึ่งครั้งนะครับผมก็เสียหนึ่งคะแนนไปก่อนเลย แต่ว่ายังไงผมจะใช้อันนี้แหละ ไอ้รุ่นยำอ่ะ ผมใช้คันนี้แหละ ผมว่ามันยังใช้ได้ แต่ว่าดูก่อนว่าจะสั่งมอเตอร์เพิ่มหรือว่าจะแกะเปลี่ยน เพราะแกะเปลี่ยนอ่ะ มันไม่ทันครับ มันมีแข่ง beyblade มีอะไรด้วยแบบ อย่างว่าแหละอาจจะสั่งมาเพิ่มนะครับผม ก็รุ่นนี้ก็ฝากไว้ เดี๋ยวรอบหน้าแก้ตัว แก้ตัวแน่นอน คือรอบรอบยำนี่ผมผลงานแย่มาสองครั้งนะ อ่า ก็รอบหน้าจะเอาเอาจริงแล้วต้องได้นะครับ อันนี้มาดูทีมมาดู deck เรียก deck หรือทีมดิเรียก deck แล้วกันนะมันจะได้เข้าเข้ากับ beyblade ก็คือ deck ที่ผมได้ที่สองมานะ ตัวแรกก็เป็นนี่ Racing Blue เหมือนชื่อนี้หรือเปล่า ประมาณนั้นแหละ เออก็คือเออบอกก่อนงาน NB จะจะเล่นงานนี้หมดนะ เนี่ย งานงานอะไร Speed Gear เออ ถ้าเพื่อนๆเห็นก็คืองาน Speed Gear แต่ว่าเขาจะเป็นให้ใช้มอเตอร์เทาได้นะครับ มอเตอร์เขียวตัวนี้ได้ มอเตอร์ส้มได้ มอเตอร์เหลืองได้ อ่ะ ประมาณนี้ ก็คันนี้ผมเลือกใช้เป็นมอเตอร์เทาดำนะครับผม ก็คือต้องการให้มันวิ่งเร็วหน่อยอ่ะ เออ ให้มันวิ่งเร็วหน่อยในการวิ่งไปงัดคนอื่นเขานะครับผม อันนี้ได้คำแนะนำจากคนที่เขาอยู่ทีม เอ็น แซด นะ Neo Zeon น่ะ เออ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ ผมใส่เนี่ย ไปสองอันเลยเนี่ย ทำให้ล้อมันสูงแล้วมันโดนงัดง่ายไงเขามาแนะนำให้ผมนะครับ ก็คือใส่อย่างเงี้ยนะทุกคน มันจะหน้าทิ่มลงหน่อยแล้วมันจะไม่โดนงัดครับ ใช้ได้ อันนี้ หรือจริงๆคนอาจจะรู้กันหมดแล้วนะฮะแต่ผมไม่รู้ ตัวที่สองผมใช้เสือนะ เสือผมใช้ทอปจูนสองนะครับผม สีส้ม ก็คือที่เหลือก็ปกตินะ เสือเนี่ยมันมันวิ่งแสบมากครับ ก็คือถ้าเปรียบเหมือน beyblade มันจะเหมือนบัตเตอร์มันตีแรง แต่มันก็อาจจะออกเองด้วยนะ แต่โอกาสออกมันยาก ยาก ยากอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็คือเป็นตัวทีเด็ดได้เลยอะตัวนี้นะครับผม ตัวนี้คือตัวคู่บุญนะครับ มันจะไปกับผมตลอดไปนะครับ ตัวนี้ ก็คือกิฟฟินนะครับ มันชื่อมันอ่านว่ากิฟฟินไหม เออ นั่นแหละ ไอ้นกอะนะ ก็คือใช้ผมก็ใช้นี่นะ เป็นทอล์กนะ ทอล์กจูนเหมือนกัน เพราะว่าสองตัวนี้มันมีอาวุธหลักฮะ ผมต้องการให้มันดับยากอะก็คือคราวนี้เออ แล้วคราวนี้ไม่มีปัญหาการดับแล้วนะ เพราะว่างาน Speed Gear มันยังมีปัญหาใช่ไหมล่ะ เรื่องเนี่ย ผมก็เอากระดาษยัดเลย ให้มันแน่นอ่ะ ก็คือให้ฐานมันแน่นแค่นั้นเอง ก็คือไม่มีปัญหาเรื่องรถดับแล้ว ก็เนี่ยครับ ตัวคู่บุญครับ รับรองว่าต้องไปกันทุกงานครับผม ตัวนี้นะ ก็ deck ผมมีสามตัวนี้นะ ส่วนเดี๋ยวไฮไลท์ทั้ง beyblade นะ ที่เข้าไปถึงรอบ สิบหก คนนะ แล้วก็ไฮไลท์ครัชเกียร์นะ เดี๋ยวขอแยกเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวฝากให้ชม deck กันแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค ไปแล้วครับผม เจอกันงานหน้านะ นี่ งานหน้าต้องได้ที่หนึ่ง บ๊ายบาย
Three two one go
ไปซะ ไปซะอ้าว เอง เอ้า เริ่มแมท
คุณก๊อฟนำก่อนหนึ่งศูนย์อ่ะอันสองเปิด
ไปออกไป ออกไป โอ้ไม่ออกเลย
Three two one go
เฮ้ยทำไมเขาแรงจังวะ
เก้า
อันนี้ชื่อหมายเลยนะฮะ
คุณก๊อฟเข้ารอบ
พูด
เอา
พ่อพ่อที่โลกนะ
เรียงรถไล่จากซ้ายไปขวานะครับ ตัวรถครับ ตัวรถครับ
เราในคู่สายดีนะ สนามพี่ต้นครับสนามพี่ต้นครับ
เฮ้ยพลังตรงพลังด้านมืด
ขออนุญาตเข้าสาย G ครับ G ครับสาย G แล้วนะฮะ คู่แรกครับ ก็ G B
แรงจังวะ
เรียนนะ เข้าบ้าน
จบไปเลยจะได้ไปเล่นรุ่นนึงเฮ้ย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 เข้าบอกเข้าบอก
มาร์คระยองครับ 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 มาร์คระยองรอบที่สามครับ มาร์คเอ็นเซก็แข่งแล้วนะครับเมื่อไหร่จะมาฮะ มาร์คระยองอยู่แถวๆนี้ยังแข่งไม่เสร็จครับ ถ้าเรียกซ้ำอย่างนี้รอบผมให้ตกรอบเลยนะถ้าใครแข่งอยู่ ใครรู้ตัวว่าแข่งอยู่บริเวณแข่งนะครับ
โอ้โห ต้องมาก ดูไปเนี้ยดูผิด ขอโทษฝรั่งจะเรียนแบบใหม่ ไอ้นี่ใช่ครับ ที่ชู่ว่า หมดแรงแล้วพี่เอา จะดีนะครับแปดคนเลย
รอก่อน อ่ะ ตอนนี้เริ่มสายตีนะฮะสายตีแคทนะครับ ไฟสองวัน เข้าโค้ด วี เอส พี ดี ครับ สนามที่เท่าไหร่นะ
ตอนนี้เราแข่งอยู่สนามซีใช่ไหม
สี่สายตีแล้วพี่สายบีกำลังหาน้องอยู่
สายซียกมือหน่อยสายซี
สายซีครับ
โอเค
มารอแถวนี้นะ
มารออยู่แถวนี้เลยนะครับ อย่าให้คุณได้หงุดหงิดนะฮะ
เดี๋ยวน้องวินรอตรงนี้เลยฮะ
ออก ออก ออก
โอ้โห
ไป
ไปไหน
พูดไม่ได้ว่ะทำไมอ่ะมันดูดคืนอ่ะ อ้าวไม่แน่อ้าวอ้าวอย่าไปชนเขาลูกนั่นไงโดน
อ้าว
จะล้มอยู่แล้ว
เป็นคนดีเอื้อมมือไปช่วย
ขึ้นมาคุยกันก่อน
เอ้ยเอ้ยโอ้
ต้องหาคนปราบ เอ็ม บี เอส ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะไปใกล้กันเหมือนเดิมนะ น่าจะแพ้
สำหรับผู้เข้าแข่งขันสาย B เตรียมตัวไว้นะครับเตรียมตัวนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ A จะจบแล้ว A ใกล้จบแล้วอีกสักพักหนึ่งจะจบแล้วนะฮะ เพื่อไม่เป็นการรอคอยผมเริ่มสาย B เลยอ่ะมันรอสตั๊กอยู่ตัวสองจบไปแล้วเนาะ สนามพระเพียงครับท่าทองคำครับ
สาวสองนะ
สนามพี่จ้าครับเนย เอฟ บี ดี เจอพ่อซีเอ็นครับ เนยครับ เนย เนย มาครับมากันยองตัวเต็มนะเจอพี่บอลสนามนี้ครับชนะเข้าท็อปสิบหกครับ ยังนะ ผู้ต่อไปเตรียมตัวนะครับจีน่านะจีน่ากับลินดานะครับโอเคเดี๋ยวเราจะพูดครับเดี๋ยวเราสนามกันนะ มาเลยครับคุณจีน่าคุณลินดาครับสนามนี้นะครับ ดาว ไอซีแพ้สนามที่ครับ โน้ตเอ็นบีสามครับเจอโลเอ็นแซดฮะ
มันคุมไม่อยู่แล้วเนี่ย
โลเอ็นแซดเลยครับ สายซีมา standby เราหน่อยนะ ชื่อโตโต้นะ เดี๋ยวรอ เอ ไอ เขาด้วยนะ
พร้อมกันอีกแล้วไม่หรอก
ผู้ต่อไปเตรียมตัวเลยครับ
โอเคสามแต้มไป
เราหมายถึงเรา
ใช่
เฮ้ย
รอเขาดูนะพี่ เอ ไอ เขาเอาของมาแล้ว ครับพ่อ
โดนแม่มาโคตรโหดเลย
ถ้าไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวหนูยืนตรงนู้นนะลูกกลางลูกของพี่ ยืนข้างๆพี่จ้าก็ได้นะ ฮัลโหลเบิกม้าสามตัวครับไม่ไหวแล้ว รอบแรกตีผมใจชื้นแล้วไม่ออกโอ้โห
แต้มเดียวพอ แต้มเดียวพอได้ไหมโอเค จะจบแล้ว เส้นทางกำลังจะจบ
จบ
Three two one go
ขอโทษนะตรงนี้ขอกรรมการยืนนะ ถ้าถ้าหนูจะดูฝั่งนี้ ยืนหลังกรรมการครับ ตรงนี้ให้เป็นที่ของกรรมการแล้วก็คนถ่ายเนาะจะได้ไม่ดูลกเลย
ไม่ได้
เฮ้ยเป็นไรชนะพี่ไปแล้วแพ้น้องพี่หน่อย
Three two one go
เขาเป็นคนแรกครับสีผู้เล่นได้ฮะ ผู้ดราม่าครับ สองชื่อทั้งคู่ครับแต่ตกทั้งคู่แล้วนี่ชื่อทั้งคู่
รีบดูตบมือ one go
เอาเลย เราเล่นกันเองเราเล่น เขาบอกว่าการโดนเบิร์ดมันน่าเสียดายกว่าวิ่งออก
นิสัยแย่ด้วยนะฮะเขาตายแล้วยังมาซ้ำศพอีกนะฮะ
โอ้เหรอ โอ้ โอ้ที่ไหนดี
Three two one go
พี่ต้นเดินมา
โอ้โห
สนามกีฬาครับคุณพีชแม็กซ์เวลครับ
สวยนะ
อุ้ยจริงเหรอ โตเม่ชนะ
เอ้ย
พัดเกียร์อยู่
ถ้าแพ้ก็ให้มันแพ้ตัวนี้ไปนะ
เฮ้ยอุ้ย อุ้ยโดนไหม
ไปก่อนแล้วกันนะบูครับ
โอ้ย
บู